ยังไม่มา
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปหาพี่ของเราที่เมืองอะไรนะ
ฮันโนเฟอร์
ฮะ
ฮันโนเฟอร์
ฮันโนเฟอร์ สโมกี้โจ ไม่เป็นไรครับพี่ วันนี้ดูมวย เชียร์พี่โจ คนแพ้ก็สู้กันไป ไม่ล่ะ เอามาจากไทยเลย สั่งมามีครบชุด ทั้งลายนกฟีนิกซ์แล้วก็ลายนี่ ตัวนั้นอยู่ไทย นี่เอามาตัวเดียว ไปครับ ตัดภาพไป ตอนเราดูวิวข้างทาง ไปกันเลย โอ้โห เสาเข็มมหาสมุทรไซอิ๋ว <laughs> สักพักมีปะถังซัมจั๋งมา ก็ได้อะทุกคน เหมือนเสาเข็มมหาสมุทรเลย หนังไซอิ๋วอะ นี่ครับ เราแวะกินข้าวกลางทาง โอ้ ระหว่างไปหาพี่ ขับรถอีก 4 ชั่วโมง ลุงครับ
ไปแล้วนั่น กินข้าวกลางถนนนะ เอาดู ได้บรรยากาศไหมล่ะ น้ำพริกไข่ต้ม ฟักแตง ไส้กรอกทอด เอา
แซ่บหลาย แซ่บหลาย ทางด่วน M6 อะเนาะ ยังก็ของปลอม แล้วตอนนี้ นี่ครับ ลาตี นั่งรถ7 ชั่วโมง โคตรนาน คนขับก็โคตรเก่ง สุดยอด ไป หาที่กันดีกว่า นี่ครับ โอ้ ดูเมืองเขา สะอาดตาดีแท้ อากาศโคตรดี นู่น เห็นไหมชุดขาวนู่น ไป เรา ไป ถ่ายคลิปได้ไหมพี่ปอ
ได้ค่ะ ลูกยังไม่มา
เดี๋ยวผม
สวัสดีครับ ตัวใหญ่เลยวะ ขอบคุณครับดิ
วันทัศน์
เจ้าดิ
สวัสดีค่ะ ก็กอดหน่อย เอ้ย คิดถึง
โอ้ เรื่องไง
น้องสาวหนูอยู่โบเดนซี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยววะ รู้ไหมเนี่ยว่าพี่จะมา ไม่
ไม่มีใครรู้เลย
ไปแนะนำลูกก่อนไปแล้วพี่เต็งลูกพี่เต็งลู่ทุกคนทุกคนลู่หมดลู่หมดนี่
พี่รู้ว่ามึงจะมาเซอร์ไพรส์น้องบอกเป็นไปไม่ได้แม่เป็นไปไม่ได้ ตอนแรกไม่เห็นบอกลูกเลย
พี่ไปรายการ
ครับพี่คิว
ไป พี่จะไปรายการ
ความ
พี่จะไปเอาอะไร
ฮัลโหล พี่ออฟไปไหน
พี่ออฟไปเอาอะไร
พี่ออฟครับเอา
นี่ครับ นี่พี่ออฟพี่ออฟ เห็นยูทูบพี่ไหม
เป็นก็เห็นแต่ว่ายังไม่
เราดู เราพี่ปื้มมา
ก็ พี่ปื้มเลย
เห็นพี่ปื้มมาดูอยู่ไปตีไปไหน นี่หลังจากที่แม่มาเซอร์ไพรส์ป้าปุ้ย ตอนนี้แม่
ดีใจเยอะ
ป้าปุ้ยจะเซอร์ไพรส์แม่ครับพรุ่งนี้วันเกิดแม่นะครับ
เดี๋ยวเรามีเซอร์ไพรส์กับ
เจอกัน เค้ก
Schaffst du?
ไหนมานายช่วย ได้ไหมพี่ครับ
อยู่หน้าร้าน
เดี๋ยวนักเลงไว้
เริ่มตัดออกมา ไม่เป็น เอาจานตั้งเอา
ไปไปครึ่งนึง ไม่มันไม่นะ มีมองว่าใครกินก่อนของคนตั้งก็ตั้ง
พอแล้ว
ลำเด้อลำลำ
ที่ดันมาแล้ว
ขอบคุณค่ะ ลำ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 ไม่เอา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
เท่จริง
อันนั้นเลยพี่ พูดเลย
ครับ
เอ๊ะลบหน่อย
คนแพ้ก็ต้องจบไป
ครับสูตรใหม่ นี่โอ้โห เค้กใส่สาหร่าย
เค้กญี่ปุ่น เฮ้ยเพิ่งเคยกินเค้กญี่ปุ่นไหม
ไม่อยากกินครับ
ไง
ไม่อยากกิน รสชาติเป็นยังไง
อีแตก
เข้าถึง signature ครับเราให้ดูวิวเยอรมันนะครับ วิวสวยมากตอนนี้
หายแล้ว
วิวสวย เฮ้ย ไปหมดแล้ว
โย่เลย genau ich komme
มีปิดกล้องด้วยมาแล้วครับ เมื่อคืนนี้เรานอนรับ วันนี้ จะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่ อยู่บ้านเมืองเขา ตอนเช้าขยะก็มีอยู่นะ อันนี้ในตัวเมืองนะครับ แต่ยังไม่เข้าเมืองจริงๆ อากาศดีดี ไป หาล้างน้ำอาบน้ำกัน
เราต้องยกโต๊ะออกไปก่อน มันนั่งนี่ไม่ได้
หาใครครับ มาหาใครครับ อ๋อพอดีผมสั่งแค่มาม่าครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลย
มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อไม่มีใครลืมดอกเขาจะเซอร์ไพรส์ตั้งแต่เมื่อคืนเลยแต่หลานเขาโรงพยาบาล ขอให้น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาขอให้ลูกคำลูกคุณผัวคำผัวคุณเด้อเดินทางไปไหนให้ปลอดภัย
ลืมกดวิดีโอตั้งแต่แรกกู ที่พอรู้ดิ
อยู่เย็นเป็นสุขเด้อเฮงเฮงรวยรวย
ให้เอาอ้วนหัว ลุงแม่
รอลุง
อยู่นี่นะ
ไม่ได้ลืมเมื่อกี้แม่แกล้งลืมโอ้มันเกิด
So alles Gute. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
โอเค โอเค
ถ่ายรูปถ่ายรูปหนึ่งสองสามเจ๊เจ้า
แป๊บนึง
โอเค
มาวิคอมมาโฟโต้โอเค ชีส
โอเค
สวยทุกคนเลย โอเค พี่ออฟมาตรงกลางเขาดิ พี่ออฟมาตรงกลางตามมาหนึ่งสองสามพี่ออฟถ่าย
แต่ละคน แต่งตัวไม่เหมือนกันเลย
เอาแล้วพี่ออฟด้วยชีสโอเค น่ารักกันเรียงไป